สวัสดีครับ ผมตั้มเนต้าติวานนท์ปทุมธานีนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ช่องดูรถกับตั้มนะครับ วันนี้มีภารกิจนะครับ จะต้องขับรถไปส่งที่ จังหวัดกำแพงเพชรอำเภอคลองลานนะครับ เป็นระยะทาง สามร้อย กว่ากิโลนะฮะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องดูรถกับตั้มไว้ด้วยนะครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ตีห้ายี่สิบแปดนาทีนะครับ วันนี้ก็ภารกิจของตั้มนะครับ จะต้องขับรถ NETA V-II Smart นะครับ คันนี้เลยนะฮะ นี่จะต้องขับจากปทุมไปส่งที่ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เราก็จะวิ่งเส้นสายเอเชียกันไปเลยนะครับ เป็นระยะทาง สามร้อยยี่สิบแปด กิโลนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ตั้มไปส่งรถคนเดียวในระยะทางไกลๆแบบนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม เซตนู่นเซตนี่แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับ แบตเตอรี่นะครับตั้มก็ชาร์จไว้ให้ลูกค้าเต็มร้อยก่อนออกไปส่งมอบทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่งมอบข้างนอกสถานที่หรือส่งมอบที่โชว์รูมนะครับตั้มก็จะชาร์จแบตไว้ให้ตลอดนะครับ แล้วก็วันนี้ สำคัญเลย เราจะตั้งค่าโหมดกันว่าวันนี้เราจะไปในโหมดของปกติ นะครับ แล้วก็ จัดการโหมด One Pedal นะครับ แบบชะลอนะฮะ ไม่เอาถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็รีเจนพลังงาน ไม่ต้องใช้นะครับ ถ้าเป็นโหมด One Pedal อ๋อใช้ครับ เราเราตั้งค่าไว้ที่มากอยู่แล้ว รีเจนสามนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าระยะทาง สามร้อยยี่สิบแปด กิโลนะครับ เราจะเสียค่าไฟไปเท่าไหร่นะครับผมไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้ตั้มก็ถึงจังหวัด อ่างทองนะครับ วิ่งได้สักประมาณมา หกสิบ กว่าโลแล้วนะครับ ก็ในโหมด รีไซเคิลพลังงาน สาม หรือ Regen สาม นะครับ แล้วก็ ตัวโหมด e-pedal หรือเขาเรียกง่ายๆว่า one pedal นั่นเองนะครับ ก็เป็นการหน่วงนะครับ จาก แบตเตอรี่นะครับ เหมือนเบรกนี่แหละครับ แต่ว่าไม่ต้องกดเหยียบเบรกเลยนะครับ ถอดเท้าออกจากคันเร่งนะครับผม รถก็จะหน่วงเบรกให้นะครับ เป็นการดึงพลังงานกลับมาที่แบตเตอรี่ของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักพักตั้มเองก็จะปรับ กลับมาเป็นในโหมดของธรรมดานะฮะผมเนาะ รู้สึกว่า วินเวียนศีรษะนะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ ก็ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราก็เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ผ่านไป หกสิบกว่าโลก็ลดมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปกันต่อเลย เข้าสายเอเชียแล้ว จังหวัดอ่างทองนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ กำลัง เดินทางนะครับ ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เกือบๆจะสิงห์บุรีแล้วนะครับ ตอนนี้ตั้มก็เปิดระบบ เอ ดี เอ เอส ทั้งหมดนะครับ ระบบตัวช่วยขับขี่ทั้ง แปด อย่างนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในโหมด Adaptive Cruise Control นะครับ ควบคุมความเร็วที่ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ตัว ควบคุมให้อยู่ในเลน เตือนออกนอกเลนตอนนี้ก็ทำงานนะครับ ตอนนี้ตั้มไม่ได้จับพวงมาลัยเลยนะครับ รถก็จะพยายามควบคุมให้อยู่ในเลนนะครับผม ให้ดูจากถนนนะครับ ไม่ได้จับพวงมาลัยเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ระบบทำงานได้ดีมากๆนะครับ ก็จริงๆในรุ่นของตัวท็อปของเราในรุ่นของ Smart นะครับ จะมีกล้อง เอ ดี เอ เอส มาให้นะครับ ระบบช่วยขับขี่ทั้ง แปด อย่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมไปกันต่อ สิงห์บุรีไปกันต่อ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ตั้มก็อยู่ในโหมด Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับ เว้นระยะห่างได้ถึง ห้า คันนะครับ ตอนนี้ระบบกล้อง เอ ดี เอ เอส ก็กำลังทำงานนะครับ ก็ควบคุมให้อยู่ในเลนเตือนออกนอกเลนนะครับกำลังทำงานอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตั้มไม่ได้จับพวงมาลัยเลยมืออยู่นี่นะครับ แล้วก็ขานะครับอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย เราล็อกความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็พอดีมีรถคันข้างหน้าอยู่นะครับ ความเร็วเราก็ลงมารักษาระดับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้า นะครับ จับจากคันข้างหน้านะครับ ถ้าคันข้างหน้าเบรกนะครับ รถเราก็จะหน่วงเบรกตามนะครับ จนถึงจุดหยุดนิ่งไม่เกิน สาม วินาทีนะครับนะฮะไม่เกิน สาม วินาทีนะครับ แต่ถ้า สอง วินาทีรถข้างหน้าเคลื่อนที่รถเราก็จะเคลื่อนที่ตามนะครับ แต่จริงๆแนะนำนะครับ ให้จับพวงมาลัยไว้เลยครับตั้มทดลองระบบเตือนออกนอกเลนของเจ้าตัวกล้อง เอ ดี เอ เอส ของ NETA ในรุ่นของ Smart นะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ วันนี้เราเปิดระบบกันแบบจัดเต็มทุกระบบเลยนะครับผมนะฮะ ไปกันต่อ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าด่านใหญ่สิงห์บุรีนะฮะ ผมก็ ก็ต้อง <coughs> ชะลอนะครับผมนะฮะ เพื่อรอให้คุณตำรวจได้ตรวจรถของเรานะครับ สงสัยจะโดนเรียกเพราะเป็นป้ายแดงแน่นอนนะครับ แต่เราถูกกฎหมายทุกอย่างเป็นป้ายแดงแท้นะครับ ออกรถกับเรานะครับ เป็นป้ายแดงแท้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็แวะปั๊มปตท กิโลเมตรที่หนึ่งสี่หกนะครับ ก็เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ชาร์จเลยดีกว่านะครับ แวะพักแวะเข้าห้องน้ำนะครับ ก็วิ่งมาประมาณสัก เกือบสองร้อยโลนะครับ เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สถานี Fast Charge อี วี Station นะครับ ว่างพอดี ก็ชาร์จซะเลยได้พักนะครับ ก็ตัว หัวชาร์จของเราก็จะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ ก็ ดี ซี เราก็ต้องดึงทั้งสองหัวนี้ออกมานะครับ ดึงที่ปิดทั้งสองอันออกมานะครับ แล้วก็เราไปสแกนกันที่ หัวจ่ายนะครับ ไฟตอนนี้ไฟก็เข้าแล้วนะครับ ก็จะมีไฟสามจุดอยู่ที่หน้ารถแบบนี้นะครับ ก็คือตอนนี้กำลังจ่ายไฟแล้วนะครับ เราก็พักได้เลย ครับผมตอนนี้นะครับตั้มก็ชาร์จไฟตอนนี้ได้ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็ค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟครั้งนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับ เพราะว่า ไม่ชาร์จต่อให้ถึงร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกเดินทางต่อเลย ตอนนี้อยู่ที่อะไรนะ ปตทมโนรมนะครับ มีตู้ อี วี Station นะครับ เป็นตู้ใหม่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่ออีก หนึ่งร้อยหกสิบ กว่ากิโลนะครับ ถึงที่หมายบ้านลูกค้าที่จังหวัดกำแพงเพชรคลองลานนะครับ ก็ ขออนุญาตเดินทางกันต่อนะครับ ไปแล้วครับ เข้าสู่จังหวัดอุทัยธานีไปกันต่อ โอเคครับ ตอนนี้ตั้มก็มาถึงนครสวรรค์แล้วนะครับ วิ่งมา หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลอ่ะ กลมๆนะฮะ ถึงนครสวรรค์แล้วนะครับ แล้วก็เราจะเดินทางกันต่ออีกประมาณ หนึ่งร้อย กว่ากิโลนิดๆนะครับ ก็จะถึงกำแพงเพชรนะครับ ไปกันต่อเลย เอาละครับ เราก็จะออก <coughs> ทางเลี่ยงเมืองนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าไปกำแพงเพชรครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับผม เราไม่ได้เข้าในตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ จะได้ไม่ต้องติดไฟแดงนะครับ อีกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลนะครับ ไปกันเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ไปกันต่อ ตอนนี้ก็เข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณสัก หกสิบแปด กิโลถึงที่นัดหมายกับลูกค้านะครับ ไปกันต่อเลย เอาละครับ ตอนนี้นะครับตั้มก็เดินทางมาถึง โรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับ เป็นที่นัดหมายกับ พี่เบียร์นะครับ เป็นลูกค้าของตั้มเองนะครับ ก็ มาถึงโดยสวัสดิภาพนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามาถึงแล้วก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการรับรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปตอนท้ายคลิปให้ฟังนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ครับผมตอนนี้นะครับตั้มก็กลับมาถึงปทุมโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็จะมาสรุปให้ฟังว่า ภารกิจนะครับที่ตั้มจะต้องนำเจ้ารถ NETA V Smart เนี่ยในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยไปส่งให้ลูกค้านะครับน้องเบียร์ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะเป็นระยะกิโลที่ สามร้อยยี่สิบ กว่ากิโลนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับในการชาร์จไฟนะครับ เพียง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะครับ ก็ไปแวะชาร์จกันที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็ชาร์จครั้งเดียว นะครับ จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง เก้าสิบ นะครับ ใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด นาที ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ ก็ชิลๆสบายๆนะครับสำหรับลูกค้านะฮะที่อยากจะแบบใช้รถ NETA V เนี่ยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าขับจาก กรุงเทพเนี่ยไปถึงกำแพงเพชรแล้วก็ขับกลับมาเนี่ย ค่าใช้จ่ายเนี่ยสามร้อยบาทไม่เกินจริงแน่นอนคุ้มมากๆนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายคนเดียวขับรถไปส่งคนเดียวนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องดูรถกับตั้มไว้ด้วยนะครับเบอร์โทรตั้มศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง สี่นะครับ ติดต่อหาตั้มได้โดยตรงเลยนะครับก็ตอนนี้โปรโมชั่นดีๆรอทุกคนอยู่นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ